วจนัตถะและความหมายของคำว่ามาติกาโชติกะ หนึ่ง มาติกังโชเตตีติ มาติกาโชติโก คัมภีร์ใดย่อมทำมาติกาบท มีกุศลธรรมาเป็นต้นให้สว่าง ฉะนั้นคัมภีร์นั้นชื่อว่ามาติกาโชติกะ สอง มาติกายังโชติโก มาติกาโชติโก คัมภีร์ที่ทำให้สว่างรุ่งเรืองในมาติกาบท มีกุศลธรรมาเป็นต้น ชื่อว่ามาติกาโชติกะ มาติกาโชติกะหมายความว่า เป็นปกรณ์ที่แสดงจำแนกเนื้อความ พร้อมทั้งอธิบายในมาติกาบท มีกุศลธรรมาเป็นต้นให้สว่างนั่นเอง วจนัตถะและความหมายของคำว่ามาติกา มาตาวิยาติ มาติกา บทเหล่าใดเหมือนแม่หรือเหมือนคลองส่งน้ำ ฉะนั้นบทเหล่านั้นชื่อว่ามาติกา ได้แก่กุศลธรรมาเป็นต้น ฉะนั้นคัมภีร์นั้นชื่อว่ามาติกาโชติกะ มาติกาคืออุทเทศ เป็นการแสดงโดยย่อเหมือนกับสารบาล ได้แก่ติกะมาติกาบท หกสิบหก ทุกกะมาติกาบท สองร้อยแปดสิบสี่ รวมเป็น สามร้อยห้าสิบบทนั่นเอง